สวัสดีครับผมธนวินท์ ศรีวลีซับหมดแล้วครับผม หมดแล้วครับผม แป๊บเดียวครับผมหมดแล้ว นี่ครับจุดชมวิวห้วยคอกหมูครับฝั่งไทยครับผม อันนี้คือลานฮอนะครับ แต่ข้างบนจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเดี๋ยวจะไม่เหมือนจุดเมื่อกี้นี้
ไม่ใช่รู้ ไข่บิ
มีลุงกินน้ำด้วยครับ นู่น มาตามพระอาทิตย์ครับ ผมยังไม่ได้มา
เรื่องเลย
ถึงอยู่นี่ก็จริงผมยังไม่เคยมา พระอาทิตย์ตกดินนะครับผมยังไม่เคยมาส่องเลย ขอบคุณ FC นะครับ เพิ่งจะมาครั้งแรกครับบ้านอยู่ติด อยู่ตรงหน้าบ้านครับผม แต่ยังไม่เคย ขึ้นมาถ่ายวิวตอนเย็นครับ ใส่ก็เดินไปนู่นดิใส่จะได้ออก YouTube ไง ใส่ไม่ออกหน้ากล้องเลยเมื่อไหร่จะได้เป็นนางเอก เดินมาฝั่งนี้ลูก เดินมาฝั่งนี้ อันนี้คือนักท่องเที่ยวนะครับขึ้น มาทำ YouTube เหมือนกัน ครับผมธนวินท์ลุยชมธรรมชาติครับ อันนี้ฝั่งไทยนะครับที่เรายืนอยู่เนี่ย เป็นศาลป่าน้ำนะครับ ถ้าคุณโดนถีบตกลงไปนู่นก็คือฝั่งพม่านะครับผม อย่าออกอ่ะออกออกออก เดี๋ยวจะไปลงโซเชียล อากาศดีครับตรงนี้ อากาศดีมากครับผม แต่ไลฟ์สดไม่ได้ครับสัญญาณไม่ค่อยดี เดี๋ยวจะเดินสักหน่อยหนึ่งอยู่กับที่เป็นแข่งทื่อ เดี๋ยวพาเดินรอบครับผม <coughs> ตรงนี้ต้นไม้มันบังครับถ้าเกิดต้นไม้ไม่บังนี่โอ้โหวิวสุดยอดอะ ลุงลงกินน้ำครับ จริงๆแล้วไม่ใช่ลุงนะครับเขาหลอกเด็กนะครับ มันเป็นแสงฝนนะครับแล้วก็โดนพระอาทิตย์ส่องนะครับไม่ใช่ลุงนะครับ
ไม่ใส่รู้
ลุงไม่ใช่ใส่ลุงกินน้ำนะครับเขาหลอกเด็กนะครับผม
รู้
ผู้ใหญ่หลอกเด็กครับผม ลุงมากินน้ำไม่ได้นะครับผม อันนี้เพื่อนผมเองครับ ถ้าผมขึ้นมานอนนี่แกจะมานอนเป็นเพื่อนผม มีหมาเป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนเป็นหมาครับผม อันนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะกิน ผัดกะเพราไข่ดาวอะไรก็อาหารตามสั่งนะครับร้านนู้นเลยครับผม ปีใหม่นะครับมาช่วยอุดหนุนด้วย เดี๋ยวจะให้แม่ค้าเตรียม หมูไว้สัก2 ตัน ผัดกะเพราครับผม ผัดกะเพราเป็นหลักครับตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อน ขึ้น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  เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทันลาลีไม่ใช่ไม่ทันการเราอยู่ลาลี พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว อันนี้ยังไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมจะไปอีกจุดหนึ่งครับผม คาดว่า น่าจะลงมืดครับ เดี๋ยวเอารถไปทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมต้องวิ่งแล้วครับผม งานนี้ไม่ทันแล้วครับพระอาทิตย์เดินไวมาก ไป เอาแป้งไปด้วย เอานี่เอาหยิบโคกให้พี่ทีโคกอยู่ในนี้ มีโคกอยู่ ล้วงได้เปล่า ไหน เฮ้ยระวังโดนมีดไม่ได้ มีมีดอยู่ อันนี้ไม่ได้ คอนเทนต์นะครับผม โอ้ยชิบหายแล้วพ่อมึงตาย
โอ้ยเบอ
มีดหล่นครับ ผมนึกว่าตะกร้าไม่ทะลุครับตะกร้าทะลุอะผมนึกว่าผมทะลุคนเดียวตะกร้าก็ทะลุด้วยครับ
เอามา
เอาไป วางไว้นั่นแหละมีดอะกูไม่เอาไปแล้ว นี่ครับ อ่านออกก็อ่านนะครับแต่ผมอ่านไม่ออกนะครับ บอกไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ผมไม่ได้คอนเทนต์นะครับผมอันนี้คือพระ ทานนะครับผมสาธุ ถ้าผมเดินไวอย่าว่ากันนะครับ อันนี้ผมจะหยุดกล้องไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู น้ำตกไม่ใช่ ฝนตก พระอาทิตย์ตกดินโทษทีครับผม ที่ได้ถ่ายไป เดินเดินเร็วๆ
ทำไมพวกเราไม่ได้กลับบ้านนะ
สวัสดีครับอันนี้ผมจะไปชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับผม สุดเด่นสยามครับ ถ้าไปไวหน่อยก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่าผมขึ้นมาจากนู้นก็จะมืดแล้วจะพอผมตายขาแพงครับ ขาแพงครับผม เดี๋ยวผมจะเอาขาผมไปขายแล้ว ทำบ้าก็แล้วทำบอก็แล้วครับผม เข้าไปส่องทีไรครับ YouTube ผมมีคนติดตาม ตั้ง77คนครับผม อันนี้ต้นไม้ต้นใหญ่ครับเราจะรีวิว ช้าไม่ได้ครับเดี๋ยวผมไปเจอพระอาทิตย์ตกดิน มีคนไปถ่ายอยู่ครับ กล้องอาจจะสั่นนิดนึงครับอย่าว่ากันนะครับผม อันนี้น้องผมนะครับ พ่อตาผมแข็งแรง นี่เขามาขึ้นมาถ่ายนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับกำลังสวย
กำลังสวยครับโอ้โหผมขึ้นมาแทบไม่ทัน อย่างวิ่งเลยอย่างวิ่งเลยไม่ใช่อย่างไวอย่างวิ่งเลยแหละ กล้องสั่นอย่าว่ากันครับเพื่อน ว้าว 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 นี่ก็สวรรค์เลยครับผม นี่รอบๆบริเวณฐานนะครับ ฐานจุดชมวิวนะครับผม สวยมาก อันนั้นคือฐานเก่าของทหารพม่านะครับ ทหารเมียนมานะเมียนมานะครับนั่นคือฐานเก่านะครับนั่นน่ะ ที่เห็นอยู่นั่นคือฐานเก่านะครับแต่ว่าไม่อยู่แล้วครับ ไปนานแล้ว อยู่ไม่ได้ครับกูอยู่กูตายแน่ ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนจะไป ถึง ไม่มีคำว่าสูง ว่าได้ถ้าใจถึง จะหนาวเหน็บหนาวแค่ไหนจะฝ่าไป สวยมากครับ แก้วแก้วแก้วเก็บไว้ไกลๆลูก อันนี้บรรยากาศข้างล่างนะครับ จะให้ดูข้างล่างครับ เป็นเหี่ยวนะครับ เกทงเบิกไว้ทงเบิกทงเบิกมาเกอ มาเกอมาเกอวะ มาเกอแปลว่าสนุกนะครับ เขาไปเที่ยวดูหนังกันครับเขาบอกเขาเป็นแฟนกันใหม่ๆครับเขาไปดูหนังกลับมานะครับเดินกลับมาสมัยก่อน พ่อกับแม่เขาถามว่าเป็นยังไงลูก ไปดูหนังคืนนี้กับ พี่เขา บอกมาเกอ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  มาเกอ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 เขาบอกสนุกครับแม่สนุกครับพ่อสนุกสนุกก็บอก ไปดูหนังกับพี่เขากลับมา สนุกไหมครับเพื่อน นู่นคือฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับผมประเทศเมียนมาครับผม ถ้าห่อได้ผมจะห่อไปเลยครับ ผมจะห่อไปหาเมฆก้อนนู้นนะครับผม นี่ผมจะถ่ายเฉพาะเมฆนะครับ เดี๋ยวก็กลับแล้วกูไม่อยู่ตรงนี้หรอกกูไม่มีข้าวกิน
มีแต่โค้กกินเหรอ
กูไม่เอามือมากินหยวกกล้วยหรอก พูดกับเด็กอย่างนี้เลยครับ
ไม่ได้ก็เหมือนกัน
ผมชอบรังแกเด็กครับ ทำไปอย่างนั้นผมรังแกคนใหญ่เขาจะสู้ผมได้ครับ ผมชอบรังแกเด็ก ชอบรังแกเด็กเล็กสตรีมีครรภ์และคนชรา สตรีมีครรภ์นี้ต้องใกล้ๆคลอดด้วยนะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะสู้เราได้เอา อย่าไปอย่าไปอย่าไป นี่น้องผมนะครับ นางเอกครับนางเอกอนาคตข้างหน้าครับนางเอกมิวสิกครับ หันหน้ามาดิลูก หนูไม่อยากดังหรอ หนูอยากไม่อยากเป็น นางยูทูบเบอร์เหรอ ไม่อยากเป็นอยากเป็นอะไรลูก ฮะ นางฟ้านางฟ้าเดี๋ยวพี่จะจับโยนลงไปข้างล่างเดี๋ยวหนูก็ได้เป็นนางฟ้าแล้วนะ เอาไหม อ๋ออยากเป็นนางฟ้าครับผม น้องผมก็อยากเป็นนางฟ้าเดี๋ยวผมจะจับโยนลงไปในเหี่ยวนู้นนะครับเราจะได้เป็นนางฟ้าสมใจมานี่เดี๋ยวพี่จะจับห่อให้ หนูจะได้ห่อเป็นไงลูกหนูจะได้เป็นนางฟ้าสมใจอยาก ไอ้นั่นคือศาลตรงนั้นคือว่าเมื่อก่อนเป็นป้อมปราการของทหารกะเหรี่ยงนะครับ เขาจะขุดไว้เป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมเพื่อว่าเอาไว้รอยิงข้าศึกข้างล่างที่ว่าขึ้นมาเพราะว่ามันจะขึ้นมาได้แค่ทางเดียวตรงนั้นนะเป็นศาลนั้นนะผมเคยไปแล้วนู่นก็เหมือนกันครับศาลนู้นนะครับ นู่นครับศาลนู้นน่ะ เขาจะขุดเป็นหลุมเป็นเมตรเป็นเมตรเป็นเมตรแบบนี้ครับแต่ว่าจะขุดเป็น หลุมเป็นสี่เหลี่ยมเขาจะแยกหลุมใครหลุมมัน ไม่ใช่หลุม ไอ้นั่นนะครับ เรื่องจริง นั่นครับฐานเก่าครับผม ที่ว่ามองเห็นเขาสูงสุดนะครับผม แต่ของเราอยู่เหนือ เขาครับเราอยู่ข้างล่างนี้นิดนึง อยู่เหนือเขานิดนึง เราไม่ได้ครับผม ไปยอมแพ้เขาได้ที่ไหนล่ะ
บ้านก็กินน้ำโค้ก
มาร้อยหมดร้อยครับผม นี่ครับผมไปครับ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ถ่ายป้ายเลย ขอบคุณ FC ของผมนะครับที่มีอยู่7คน ฉลองครบรอบ ฉลองครบรอบ1 ปี ได้7คนขอบคุณครับผม นี่ครับไป เฉพาะ YouTube นะครับผมพูดถึงแค่ YouTube อย่างเดียวนะครับผม ทีนี้ผมจะพาเดินใกล้ๆหน่อยครับ จะอัดวันนี้จะอัดให้หมดม้วนเลยครับจะเอาให้หมดม้วนเลยครับ ผมจะฟังให้หมดม้วนเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้เนี้ยนิ้วผมมาควงกลับคืนใหม่ ถ้านิ้วผมมันใหญ่ไปนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ดินสอ เอ้ยมันต้องไปให้ถึงสิ จะบ้าหรือเปล่ายังไม่ถึงข้างล่างเลย ยังไม่ได้เดินเหยียบแนวนี้เลย ฝั่งนู้นคือฝั่งบ้านเรานะครับผมไม่ใช่ ฝั่งบ้านไทยครับฝั่งนู้นฝั่งบ้านไทยครับ ไม่ใช่บ้านเรานะครับบ้านไทยครับผม ต้องพูดให้ถูก ธรรมชาติด้วยครับ ธรรมชาติไม่มีชีวิตเอ้ยธรรมชาติไม่มีชีวิตหรอกธรรมชาติไม่มีมนุษย์ก็อยู่ได้ครับผม แต่ถ้ามนุษย์ไม่มีธรรมชาติมนุษย์ตายหมดครับ ช่วยกันดูแลผืนป่าด้วย ผมไม่ได้มาสร้างภาพผมมาถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ โอ้ยไป เดี๋ยวรอแป๊บนึง นี่ครับอีกจุดหนึ่ง แลนด์มาร์กเลยครับ แรงม้าเลยครับแรงม้าเลยครับ แรงม้าเลยครับ รับขอบฟ้าแล้ว ฟ้าแดงเลือดยามเมื่อตะวันเอ่ยลา เหมือนหน้าการได้ยามเอ่ยสัญญากับฉัน ฮะ รอแป๊บนึงโอ้โหมึงไม่อยากถ่ายคลิปแล้วแต่กูอยากถ่าย น้องเขาจะกลับแล้วครับ ไม่อยากเป็นนางฟ้าแล้วเหรอ ไม่อยากเป็นนางฟ้าแล้วเหรอ ทำไมอ่ะ มานี่เอาบอกเมื่อกี้จะเป็นนางฟ้า เดี๋ยวพี่จะจับโยนลงนู้นนะหนูจะได้เป็นนางฟ้าไงลูก โน่นน่ะหนูจะได้เหาะไปโน่นไปหาพระอาทิตย์นู่นน่ะลูก ทำเล่นๆก็อย่างนั้นทำจริงๆก็อย่างนั้นก็บอก รถวิบากเพิ่งจะกลับมานะครับ ไม่ใช่วิบากครับลำบากครับโคตรลำบากเลยครับผม วิบากกรรมด้วยครับ อันนู้นคือข่าวลูกนู้นคือข่าวของพม่านะครับพม่าจะตัดทางมาถึงนี่นะครับมาถึงป้อมเราเลยครับมาถึงป้อมปราการเราเลยครับ เขาตัดถนนมาจากชายแดนนู้นนะครับเอาแทรกเตอร์ดันมาถึงนี่เลยครับผม สบายสบายครับก็บอก จะนอนมาใจจะนอนมาใจก็บอกอะไรไม่รู้ ใจนี่คือว่าชอบนะครับผมเนี่ยผมพูดได้เนี่ยแล้วก็ไปช่างมาชีบูเนี่ยผมพูดได้อยู่ ส่วนใหญ่แล้วผมจะถนัดแต่ไปช่างมาชีบูเนี่ยเวลาเขาถามผมเนี่ยผมจะบอกอย่างเดียวว่าไปช่างมาชีบู ใช่ เฮ้ยผมจะกลับแล้วมันมืดแล้ว คุณดูอย่างนี้แหละว่ามันสว่างจริงๆแล้วมันมืดเลยนะ เพราะกล้องผมมัน 8G ความคมชัดระดับ ล้านล้านพิกเซล ผมใช้ <coughs> I love you ครับ iPhone ผมไม่เอาครับ แค่นี้ก่อนครับ ฝากช่อง YouTube ผมด้วยนะครับไอแฟน UFC UBC อะไรนะ FC ที่มีอยู่7 ล้าน 7 7 คนขอบคุณครับผมอันนี้ผมมาหาวิวให้ครับผม สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ สวัสดีครับ นี่นางฟ้าครับผม อุ้ยนางฟ้า นางฟ้าเชิดใส่ครับ ชวนกลับแล้วไม่กลับกลับเองเลยผีหลอกนะ ผีหลอกวิญญาณหลอน ไม่จบผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอนนี่กลับคนเดียวนี่ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน เอ้ยอย่าอ้าปากนี่กูกลัวที่ไกลๆมืดอยู่ แค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ
มืดแล้ว ยังกลับบ้าน
ไม่ใช่เป็นนางฟ้าไม่ใช่เหรอเดี๋ยวกูเช็ดชับโยนลงไปข้างล่างนู่น นี่แหละครับผมมันจะร้องไห้แล้วครับผม